ดิวอริสรา จวกคอมเมนต์โยงทำทะเลาะกับแฟน ปัดคบผู้ชายสายเปย์มองเป็นกำไรชีวิต กลายเป็น ทอล์กออฟเดอะทาวน์ ให้เป็นที่โจษจันเมื่อเดือนที่แล้วกับเรื่องราววันวาเลนไทน์ของดาราสาวสุดแซ่บดิวอริสรา กับแฟนหนุ่มไฮโซเซบาสเตียนลี ที่มีคนจับโยงว่าสาวดิวซื้อแหวนให้ทั้งแฟนหนุ่มปัจจุบัน และอดีตแฟนอย่างไผ่วันพอยต์จนทำให้หนุ่มเซบาสเตียนลีเกิดความไม่พอใจ โพสต์ข้อความรุนแรงถึงสาวดิว จนกลายเป็นดราม่าหนัก แต่ล่าสุดมีภาพทั้งคู่ไปเที่ยวและฉลองวันเกิดด้วยกัน อย่างหวานหยดย้อยออกมา เมื่อผู้สื่อข่าวได้เจอดิวก็เลยถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งสาวดิวก็ยอมรับว่าตอนที่เห็นข้อความที่แฟนหนุ่มโพสต์ก็ตกใจ เพราะสิ่งที่โพสต์มันค่อนข้างรุนแรง และยอมรับว่ามีปัญหากันจริง และได้เคลียร์กันแล้วและจบกันในวันนั้นเลย เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากแค่ว่ามีคอมเมนต์ของคนบางคนที่เข้ามาด้วยการสวมวิญญาณนักสืบ และทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาซึ่งอยากให้กรณีของตัวเองเป็นอุทาหรณ์ว่าใครก็ตาม ถ้ายังไม่รู้เรื่องของใครจริง ก็อย่าเพิ่งพูดอะไร ไว้ชัวร์ก่อนค่อยพูดดีกว่า ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ตนขออธิบายทุกอย่างใน YouTube ของตัวเอง แต่ตอนนี้ก็กลับมาแฮปปี้เหมือนเดิม ก็ต้องมองในมุมที่ดีว่าคอมเมนต์ที่พยายามทำให้เราเข้าใจผิดกัน มันยิ่งทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นว่าโลกที่อยู่มันโหดร้าย คนตัดสินใจคนได้รวดเร็วในส่วนความสัมพันธ์กับอดีตคนรักอย่างไผ่วันพอยต์นั้น ก็เลิกรากันด้วยดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เพราะเขาก็ชี้แจงชัดแล้วว่าสิ่งที่เขาโพสต์นั้นไม่เกี่ยวกับตน ดังนั้นทุกอย่างเคลียร์จบไม่ได้มีปัญหาอะไร หลายคนว่าแฟนใหม่คนนี้สายเปย์ดิวเลือกคบแต่คนรวย ซึ่งตนก็บอกเลยว่าไม่เกี่ยว เราสวย เรามีสิทธิ์เลือก ที่ผ่านมาเราก็เหนื่อย แต่ไม่เคยคบใคร เพราะว่าเขาเป็นไฮโซ ถ้าคุยกันแล้วเข้าใจกัน ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะศึกษาใคร ส่วนเรื่องที่ว่าเขามีเงิน ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของเราดีกว่า เรียกว่าเราโชคดีดีกว่าค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้เปย์อะไรเรานะถามว่าหวานขึ้นไหม ก็ไม่ได้หวานขึ้น เพราะว่าเราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ